เย้ยินดีด้วยกับน้องเนยด้วยนะครับที่ได้อันดับที่1จากผลด่วนในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ <laughs> จะได้อันดับที่1นะครับ แต่ ผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งครับที่ผมจะมาทำคลิป โอเคครับอย่างที่ทราบกันดีครับในตอนผลด่วนครั้งแรกน้องเนยปิดหน้าปิดตาหมดเลย ที่ปิดหน้าปิดตาเพราะน้องเนยไปสักคิ้วมา นี่เข้ม ปือเลย ผมดูแล้วยังตกใจแล้วยังกลัวอยู่เลยนะตอนเนี้ย แล้วผมก็ถามทุกคนว่า ไอดอลสักคิ้วได้ไหม ส่วนตัวผมคิดว่า ก็แล้วแต่ member ครับ ก็คือสักได้นี่แหละ มันคือใครอยากจะสักก็สักไปเลยครับมันคือสิทธิ์ของเขานะครับ แล้วทุกคนถ้าคิดว่า ถ้าจะไปสักคิ้ว จะไปสักไหมครับ และถ้าสักอยากสักเพราะอะไร คอมเมนต์มาได้เลยครับ ขอบคุณครับ